บัลกี้โปเกมอนนักสู้ที่จะวิวัฒนาการโดยขึ้นอยู่กับค่าพลังโจมตีและพลังป้องกัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรายการ Pokedex นะครับวันนี้ผมจะเอาโปเกมอนสายพันธุ์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับนั่นก็คือเจ้าบัลกี้แล้วก็3ร่างพัฒนาของเขานั่นเองที่จริงแล้วเนี่ยตัวซาวามูระกับเอบิวาร่าเนี่ยมันอยู่ใน gen 1นะครับแล้วทีนี้ผมจะทำข้อมูลของไอ้2ตัวนี้ผมก็ต้องหยิบยกตัวที่ปรากฏตัวขึ้นมาใน gen 2อย่างตัวบัลกี้แล้วก็คาโปเอล่ามาพูดคุยให้ฟังพร้อมๆกันนั่นเองเลยครับซึ่งต้องบอกว่าตอนที่เล่น gen 2เนี่ยผมจำได้เลยว่าไอ้บัลกี้เนี่ยเป็นโปเกมอนที่ใช้คำว่าปวดหัวมากในกรณีที่ถ้าเราอยากเล่นคาโปเอล่านะครับเพราะที่จริงแล้วเนี่ยอันนี้เกริ่นให้นะครับว่าตัวบัลกี้เนี่ยมันมีสายวิวัฒนาการเป็นไอ้3ตัวนี้ครับผมโดยที่ว่าถ้าหากว่าเราวิวัฒนาการบัลกี้ตอนที่มันมีพลังโจมตีเยอะกว่าพลังป้องกันมันจะกลายเป็นซาวามูระแต่ว่าถ้ามันวิวัฒนาการโดยที่พลังป้องกันเยอะกว่าพลังโจมตีมันจะกลายเป็นเอบิวาร่าแต่ทีนี้เนี่ยการจะเป็นคาโปเอล่าพลังโจมตีกับป้องกันต้องเท่ากันเป๊ะๆเลยครับผมก็ในยุคที่เราแบบว่ามี EV มี IV อะไรพวกนี้ก็คงจะปั๊มให้แบบว่าค่าใดค่าหนึ่งมันเยอะกว่ากันได้นะครับแต่การที่จะปั๊มให้มันเท่ากันเป๊ะๆอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีสูตรของมันอีกทีนึงนะครับก็จะมีความซับซ้อนกว่ากับการที่จะได้คาโปเอล่ามาครอบครองนั่นเองครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาไล่ให้ฟังนะครับว่าเจ้านักสู้ทั้ง4ตนนี้มันมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปรู้จักกันทีละตัวเลยครับผมเริ่มที่ตัวแรกนะครับผมก็ต้องเป็นเจ้าบัลกี้ที่เป็นร่างแรกเลยนะบัลกี้เป็นโปเกมอนนักสู้ธาตุต่อสู้ครับเจ้าโปเกมอนตัวนี้นะครับมันเป็นนักสู้ที่มีร่างเล็กนะครับผมซึ่งมันจะตัวซึ่งด้วยขนาดตัวที่มันไม่ใหญ่อย่างนี้แต่ว่ามันต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้นมันก็พยายามฝึกฝนฝีมือให้มากยิ่งขึ้นทุกวันทุกวันครับโดยที่การฝึกฝนของมันเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีความทรหดมากๆนะครับเวลาที่มันฝึกฝนไปฝึกฝนไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหนื่อยพอมันเหนื่อยปุ๊บมันยิ่งสะใจครับว่ามันจะรู้สึกว่าตัวเองแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแต่แน่นอนว่าการที่บัลกี้มันจะแข็งแกร่งขึ้นได้นั้นการฝึกอย่างเดียวก็ไม่ได้ผลนะครับผมมันจะต้องออกไปต่อสู้ไปพัฒนาฝีมือในสนามจริงด้วยนะครับซึ่งการต่อสู้ของบัลกี้อย่างนี้นะครับก็มักจะทำให้ศัตรูเนี่ยอาจจะเกิดการดูถูกบัลกี้ได้นะครับว่าโอ้โหโปเกมอนตัวเล็กตัวลีบๆแขนลีบๆขาลีบๆอย่างเงี้ยน่าจะไปทำอะไรได้แต่ที่จริงแล้วบัลกี้ถือว่าเป็นโปเกมอนที่มีความสามารถที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับมันสามารถที่จะใช้กระบวนท่าการต่อสู้ทั้งรุกแล้วก็รับได้เป็นอย่างดีแล้วมันก็จะต่อสู้กับศัตรูที่ไม่กลัวเลยครับผมว่าศัตรูตัวนั้นจะดูแข็งแกร่งกว่ามันมากแค่ไหนหรือศัตรูตัวนั้นจะตัวใหญ่กว่ามันมากแค่ไหนมันสามารถที่จะต่อสู้กับศัตรูได้ทุกประเภทเพื่อที่ว่ามันจะได้ฝึกฝนด้วยว่าการต่อสู้กับโปเกมอนแนวๆนี้มันจะต้องใช้เทคนิคการต่อสู้ยังไงซึ่งโปเกมอนแต่ละตัวก็จะมีเทคนิคการต่อสู้ที่มันต่างไปถ้ายิ่งบัลกี้มีการต่อสู้กับศัตรูที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นมันก็จะได้เรียนรู้ทักษะในการที่จะปรับตัวนะครับว่าถ้ามันเจอคู่ต่อสู้อย่างนี้วิธีการที่มันจะเอาชนะมันจะเอาชนะได้ยังไงนะซึ่งต้องบอกว่าตัวบัลกี้นะครับมันเป็นโปเกมอนที่ยังไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นนะครับเท่าที่ผมเล่ามามันดูเหมือนเก่งใช่ไหมแต่ความเป็นจริงแล้วนะครับใช้คำว่ามันมีใจสู้มากๆนะครับผมแล้วก็ความรักในการพัฒนาตัวเองของมันความรักในการต่อสู้ของมันมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยก็คือว่า บัลกี้เป็นโปเกมอนที่มีความสุขเวลาได้ต่อสู้เวลาที่มันบาดเจ็บครับก็คือเวลามันเจ็บมันจะรู้สึกว่าเก่งขึ้นใช่ไหมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่โปเกมอนเทรนเนอร์ที่เลี้ยงเจ้านี่ห้ามทำเลยนะครับก็คือห้ามให้มันพักนานๆครับ ทุกคนฟังไม่ผิดครับผมห้ามให้มันพักนานๆเพราะว่าเมื่อมันพักนานๆมันนั่งนิ่งๆมันนอนเฉยๆอย่างเงี้ยมันจะเกิดความเครียดสูงขึ้นมากในร่างกายของมันเลยครับเพราะมันรู้สึกว่าร่างกายของมันกำลังจะปวกเปียกลงแล้วถ้าใครเลี้ยงมันเนี่ยก็ต้องบอกว่าจัดเต็มเรื่องของการฝึกเรื่องของการทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นได้มากเลยครับผมยิ่งเหนื่อยมันยิ่งชอบนะครับผมทีนี้ถ้าพูดถึง status ของตัวบัลกี้นะครับอันนี้ไม่ต้องพูดเยอะครับผมเพราะว่าทุกค่าคือ35หมดเลยครับแน่นอนว่าตามโปรไฟล์มันก็ไม่ใช่โปเกมอนที่จะออกไปต่อสู้อะไรมากมายได้ขนาดนั้นอยู่แล้วครับแม้ว่าถ้าเป็นตามอนิเมะหรือตาม lore story มันอาจจะต้องไปต่อสู้เพื่อให้ตัวของมันเก่งขึ้นเก่งขึ้นใช่ไหมแต่ถ้าเป็นในเกมนะครับผม status อย่างนี้ไปต่อสู้แบบระดับพวกสู้กับยิมท้ายๆหรือสู้กับพวกจตุรเทพอย่างเงี้ยไม่น่ารอดนะครับผม status แค่นี้ซึ่งก็ถือว่าสมดุลนะ35ทุกอันเนาะแล้วก็รวมกันอยู่ที่210นั่นเองนะและทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมีการฝึกฝนประมาณนึงแล้วนะครับมันก็จะวิวัฒนาการโดยตามเงื่อนไขที่ผมบอกนั่นแหละถ้าเป็นในเกมก็วัดกันที่ตัวเลขเลยนั่นแหละนะครับว่าพลังโจมตีมากกว่าก็จะวิวัฒนาการเป็นซาวามูร่าแล้วก็ถ้าพลังป้องกันเยอะกว่าพลังโจมตีก็จะวิวัฒนาการเป็นเอบิวาร่าแล้วถ้าเท่ากันก็คือจะเป็นคาโปเอล่านะครับทีนี้ถ้าเรามาดูร่างพัฒนาของมันทีละตัวกันตัวแรกเลยก็คือเจ้าซาวามูร่าซาวามูร่าเป็นโปเกมอนนักเตะท่าต่อสู้ครับโปเกมอนตัวนี้เป็น1ใน3ร่างพัฒนาของบัลกี้นะครับโดยที่ว่ามันวิวัฒนาการมาแล้วมันจะมีร่างกายที่เหมาะแก่การต่อสู้ในรูปแบบของการเตะเป็นอย่างมากเลยครับโดยที่ว่าขาของมันนะครับผมจะมีลักษณะเป็นสปริงนะครับแล้วก็มันจะสามารถยืดหยุ่นกับการต่อสู้ของมันได้เป็นอย่างดีครับจริงๆแขนก็มีสปริงด้วยแต่ว่าลักษณะการต่อสู้หลักๆก็ต้องสมกับประเภทของมันนะก็คือเป็นโปเกมอนนักเตะมันก็ต้องเน้นเตะนั่นเองนะดูจากกายภาพโดยรวมแล้วนะครับผมมันมีลำตัวที่รวมอยู่กับศีรษะแล้วก็ลำตัวและมือมี3นิ้วขาของมันมีน้ำหนักเบาสีตามตัวของมันก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับผมแล้วก็สีสปริงก็ออกจะเป็นสีครีมนะครับขาที่เป็นสปริงของซาวามูร่านะครับบอกเลยว่าขาที่เป็นสปริงของซาวามูร่าเนี่ยมันก็จะมีความยืดหยุ่นนะครับโดยที่ว่าใช้เตะระยะไกลก็ได้นะครับหรือสามารถใช้ในการกระโดดไปกระโดดมาเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแล้วก็โจมตีศัตรูจากระยะที่ศัตรูคาดไม่ถึงนั่นเองครับโดยตัวซาวามูร่าเนี่ยสามารถที่จะโจมตีด้วยลูกเตะหรือลูกถีบเนี่ยใส่ศัตรูได้ในระยะถึง3เมตรกันเลยทีเดียวครับฉายาของเจ้านี่นะครับผมก็คือเจ้าปีศาจจอมเตะนั่นเองครับก็ลูกเตะของมันก็มีพลังขนาดนั้นแหละนะครับแล้วมันก็ใช้ตีนคู่นี้แหละครับในการที่จะพิชิตศัตรูมานักต่อนักแล้วนั่นเองครับผมซึ่งถ้าถามว่าแรงเตะของมันมากแค่ไหนนะครับถ้าหากว่ามีหินก้อนใหญ่ๆวางอยู่ก้อนหนึ่งตัวซาวามูร่าสามารถที่จะเตะหรือถีบเข้าไปโป๊ะหินแตกเป็นเสี่ยงๆได้เลยครับและก็สมชื่อโปเกมอนนักเตะของมันด้วยนะครับก็คือมันเป็นโปเกมอนที่สามารถเตะได้ทุกสถานการณ์เลยครับคือด้วยความที่ว่ามันเป็นโปเกมอนที่อาจจะต่อสู้ระยะประชิดหรือต่อสู้ด้วยลูกเตะในระยะ3เมตรใช่ไหมครับถ้าเจอโปเกมอนบางตัวที่สามารถรับมือรูปแบบการต่อสู้ของมันได้แล้วก็โจมตีให้มันแบบเสียสมดุลการยืนการเคลื่อนไหวอย่างนี้ไม่ว่าจะท่วงท่าไหนก็ตามครับผมมันยังสามารถพลิกมาเตะศัตรูได้ ทุกรูปแบบครับโดยแม้ว่าตัวบัลกี้จะวิวัฒนาการเป็นซาวามูร่าแล้วก็ตามนะครับผมตัวของซาวามูร่ายังต้องมีการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับซึ่งการฝึกของมันเนี่ยมันก็จะฝึกด้วยการวิ่งครับผมวิ่งโดยที่ว่ามันจะใช้ขายืดไปยืดมาแล้วก็อารมณ์เหมือนกับว่าต้องฝึกการยืดหยุ่นของร่างกายให้มันสมดุลด้วยนะครับเพราะว่าถ้ายืดหยุ่นแล้วมันยืดหยุ่นไม่ได้ดีแล้วตัวมันควบคุมได้ไม่ดีปุ๊บเนี่ยการเตะของมันก็อาจจะประสิทธิภาพด้อยลงได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของซาวามูร่าเองมันก็จะวิ่งไปและบางครั้งว่ากันว่าจะมีคนเห็นแบบการวิ่งที่แบบมีการยืดสปริงแบบประหลาดๆของมันนะครับซึ่งนั่นก็เป็นการฝึกท่วงท่าการเตะแล้วก็การเคลื่อนไหวที่มันเอาไว้ใช้จริงในสนามได้นั่นเองครับทีนี้ถ้าเรามาดู status ของซาวามูร่านะครับก็ชัดเจนเลยว่าพลังโจมตีสูงที่สุดนะครับก็สมแล้วที่วิวัฒนาการปุ๊บก็ต้องให้ค่านี้สูงสุดเพราะว่ามันมีเงื่อนไขจากบัลกี้ตรงที่ว่าต้องเป็นโปเกมอนที่มีเชิงรุกที่สูงนะครับผมก็เลยได้ status นี้มานั่นเองครับแต่ที่ผมชอบมากๆเลยก็คือว่าโอ้โหอันนี้คือเป็นโปเกมอนต่อสู้สายกายภาพที่แท้ true เลยนะคือ Special Attack ไม่ได้เกิดเลยครับผมอยู่ที่ 35 นะคงไม่มีใครเล่น Special Attack กับเจ้านี่นะครับผมแล้วก็ค่า speed ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้สูงอะไรน่าจะเหมาะกับการใช้ต่อสู้กับพวกโปเกมอนที่ใช้ Special Attack เป็นหลักนะครับเพราะว่าค่าพลังป้องกันของมันเองก็ไม่ได้สูงนะอย่างที่บอกว่าขยี้ status ซะเหลือเกินนะครับว่าพลังโจมตีต้องเยอะกว่าพลังป้องกันจากเจ้าบัลกี้มานะครับถึงสามารถกลายเป็นร่างนี้ได้นะต่อมาก็จะเป็นเจ้าโปเกมอนนักต่อยกันบ้างแล้วนะครับเจ้านี่มีชื่อว่าเอบิวาร่านะครับโปเกมอนนักต่อยธาตุต่อสู้ครับมันเป็น1ใน3ร่างวิวัฒนาการของเจ้าบัลกี้เหมือนกันนะครับโดยที่ว่ามันฝึกฝนการป้องกันที่มากกว่าการโจมตีนั่นเองครับมันเลยกลายเป็นร่างนี้ได้นะส่วนหัวของมันก็คือจะดูเป็นแง่งๆนะครับที่ไหล่ก็จะมีเป็นแง่งๆยื่นออกมาแล้วก็มันจะมีนวมนักมวยสีแดงที่ติดตัวของมันมาครับโดยที่ว่ามันมีลักษณะการต่อสู้ด้วยการใช้หมัดเป็นหลักนั่นเองนะครับโดยว่ากันว่าลักษณะการต่อสู้ของมันก็จะตรงข้ามกับซาวามูร่าเลยนั่นเองครับซาวามูร่าเนี่ยมันไม่ได้มีการใช้หมัดในการต่อสู้อะไรขนาดนั้นนะครับส่วนตัวเอบิวาร่าเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ขาในการต่อสู้ครับส่วนใหญ่ใช้ขาในเชิงของการ footwork นะเพื่อที่จะต่อสู้กับศัตรูครับผมส่วนตัวของเอบิวาร่านะครับมันจะมีการชกมวยในลักษณะที่ว่าเป็นหมัดความเร็วสูงครับผมซึ่งหมัดนั้นเนี่ยว่ากันว่ามีความเร็วเท่ากับแรงรถไฟชินคันเซ็นวิ่งเลยครับผมหมายความว่าหลักร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมมนุษย์ทั่วไปเนี่ยจะไม่สามารถมองเห็นความเร็วหมัดของตัวเอบิวาร่าได้เลยนะครับโดยที่ว่าหมัดของเอบิวาร่ามันจะสามารถต่อยออกไปในลักษณะที่เป็นแรงลมได้ด้วยครับเหมือนกับเป็นคลื่น shock wave จากการโจมตีคลื่นพลังหมัดนั่นเองนะซึ่งการโจมตีนี้นะครับต้องบอกเลยว่าต่อให้อยู่ห่างไกลไปก็ตามถ้าต่อยลมไปแล้วและลมนั้นไปกระแทกศัตรูศัตรูก็ได้รับบาดเจ็บนะครับและอีกรูปแบบหนึ่งที่เอบิวาร่าสามารถใช้ได้นะครับก็คือการโจมตีหมัดลมแต่เป็นหมัดลมแบบเฉียดครับซึ่งหมัดลมแบบเฉียดของตัวเอบิวาร่านะครับว่ากันว่าสามารถทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเกิดแรงเสียดสีจากการโดนโจมตีด้วยหมัดลมนั้นแล้วก็อาจจะเกิดความเจ็บบวกแสบร้อนด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับโดยที่ถ้าเทียบกับซาวามูร่าแล้วไอ้นั่นน่ะสามารถเตะได้ทุกสถานการณ์ตัวของเอบิวาร่าก็สามารถต่อยได้ทุกสถานการณ์เหมือนกันนะครับโดยที่ว่าบางครั้งมันก็จะใช้หมัดของมันในการต่อยในท่วงท่าที่ศัตรูก็ไม่อาจคาดเดาได้และจากที่บอกไปเมื่อกี้ว่าหมัดลมเนี่ยก็คือมีคุณสมบัติที่รุนแรงแล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นหมัดที่โดนตัวตรงๆอย่างนี้ก็มีอานุภาพการทำลายล้างที่สูงเหมือนกันนะครับโดยลักษณะการพิสูจน์ความแรงของหมัดเอบิวาร่านะครับ เขาเคยเอาคอนกรีตมาวางไว้ให้เอบิวาร่าต่อยครับผมซึ่งเอบิวาร่าสามารถทำได้ 2 กระบวนด้วยกันนะครับก็คือต่อยแบบโฟกัสไปข้างหน้าครับผมซึ่งการต่อยรูปแบบนี้สามารถทำให้คอนกรีตกลายเป็นรูได้แต่ถ้าหากว่ามันต้องการต่อยในลักษณะของการทำลายมันก็สามารถต่อยคอนกรีตทั้งแผ่นที่อยู่ข้างหน้ามันเนี่ยให้แหลกสลายไปได้เลยนั่นเองครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาดู status ของเอบิวาร่านะครับเราก็เห็นว่าค่า Attack ก็เยอะกว่า Defense นะแต่ดีหน่อยตรงที่ว่า Defense เนี่ยมันเยอะกว่าของซาวามูล่าขึ้นมาเยอะครับโดยที่ซาวามูล่าอยู่ที่ประมาณ53ใช่ไหมแต่ว่าค่า Defense ของเจ้าเอบิวาร่าเนี่ยขึ้นมาที่79นะครับซึ่งถือว่ายังไม่สูงนะแต่ค่า Special Defense เนี่ยเท่าๆกันนะครับแล้วก็ค่า Speed เนี่ยดูแล้วจะน้อยกว่าซาวามูล่าเพราะฉะนั้นตามโปรไฟล์แล้วผมก็เข้าใจได้นะว่าตัวซาวามูล่ามันมีสปริงไงมันก็สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วกว่าใช่ไหมครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือค่า Attack ที่เหมือนกับแลกมานะครับตรงที่ว่าตัวเอบิวาร่าเนี่ยพลังป้องกันก็จะสูงขึ้นมาแต่ค่า Attack ก็จะลดลงแล้วก็ถ้าเป็นซาวามูล่าก็คือค่า Attack ก็จะสูงไปเลย120แต่ว่าค่าพลังป้องกันก็จะน้อยตามไปด้วยนั่นเองนะต่อไปก็จะเป็นร่างพัฒนารูปแบบที่3ของบัลกี้นะครับนั่นก็คือเจ้าคาโปเอล่าครับคาโปเอล่าเป็นโปเกมอนกลับหัวท่าต่อสู้ครับโปเกมอนตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันดูมีลวดลายสีน้ำเงินคล้ายๆเหมือนกับเป็นชุดการต่อสู้ของมันนะครับแล้วมันก็มีเขาอยู่บนหัวของมันด้วยบวกกับส่วนขาแขนของมันที่ดูแล้วจะมีลักษณะความเพรียวนะครับแต่มันสามารถต่อยเตะได้รุนแรงมากนอกจากนั้นแล้วยังมีอีกส่วนหนึ่งของร่างกายที่มันไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับก็คือหางของมันครับหางของมันเนี่ยคือใช้สะบัดสะบัดไปสะบัดมาแล้วก็เวลาที่มันยืนสองขามันก็มักจะพันติดตัวของมันไว้นะโดยตัวคาโปเอล่าเนี่ยมันก็สามารถเตะแล้วก็ต่อยได้นะครับผมทั้งสองอย่างเลยแต่ถ้าให้มันเลือกวิธีการสู้ที่มันถนัดจริงๆนะมันจะเน้นลูกเตะเป็นหลักครับผมซึ่งสไตล์การต่อสู้จริงๆของมันเนี่ยก็ไม่เหมือนกับซาวามูล่านะครับลักษณะการเตะของคาโปเอล่าที่มันใช้นะคือมันจะม้วนตัวเป็นลูกข่างครับผมคือมันกลับหัวแล้วก็ใช้เขาของมันเนี่ยในการหมุนตัวไปหมุนตัวมาซึ่งถ้าเทียบกับคาโปเอล่าที่เตะตามปกติตอนอยู่บนพื้นตอนยืนสองขานะครับถ้าหากว่ามันหมุนตัวเป็นลูกข่างนี้แล้วมันสามารถโจมตีใส่ศัตรูได้ว่ากันว่าแรงเตะของตัวคาโปเอล่าจะมีความรุนแรงมากขึ้นถึง10เท่าเลยครับซึ่งการหมุนตัวเป็นลูกข่างแบบนี้ของคาโปเอล่านะครับก็ใช้โจมตีเพื่อเผด็จศึกศัตรูมานักต่อนักแล้วเหมือนกันแต่ว่ามันก็มีวิธีการใช้อีกวิธีนึงคือใช้ในการป้องกันการโจมตีก็ได้นะครับโดยที่ว่าถ้าศัตรูโจมตีมาด้วยอาวุธอุปกรณ์อะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยถ้าลูกเตะที่เป็นแนวหมุนแบบนี้ก็สามารถปัดเป่าพวกท่าไม้ตายโจมตีของโปเกมอนศัตรูได้เหมือนกันนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับผมการหมุนรัวๆของมันนี้มันก็สามารถใช้ combo กับเขาของมันโดยที่ว่ามันจะเสริมแรงส่วนหัวของมันที่หมุนอยู่บนพื้นเนี่ยแหละครับทำให้มันสามารถมุดดำดินลงไปได้นะครับแล้วก็ลอบโจมตีศัตรูจากใต้ดินมาได้เช่นกันครับทีนี้ถ้าพูดถึงในแง่การต่อสู้ตามปกติของมันที่มันไม่ได้หมุนตัวถ้าหากว่ามันไม่ได้หมุนตัวแล้วมันยืนสองขาปุ๊บเนี่ยว่ากันว่าเวลาต่อสู้ตัวคาโปเอล่าจะมีบุคลิกอย่างหนึ่งครับผมคือมันจะอยู่ไม่นิ่งครับคือมันจะขยับขาไปขยับขามาขยับขาไปขยับขามาแล้วก็พร้อมที่จะโจมตีศัตรูได้ทุกเมื่อนะครับบวกกับการที่พร้อมจะกลายเป็นลูกข่างเพื่อเข้าโจมตีศัตรูในรูปแบบที่แรงขึ้นนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่ากระบวนท่าที่ยืนสองขาแล้วก็ขยับไปขยับมาขยับไปขยับมาเหมือน footwork ตลอดเวลาอย่างเงี้ยบางทีก็ทำให้ศัตรูเสียสมาธิได้เหมือนกันนะครับแบบว่ารำคาญมึงจะขยับอะไรหนาวะก็ เป็นลักษณะการเคลื่อนที่ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวคาโปเอล่านั่นเองครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราดู status ของมันนะครับผม status เนี่ยเท่าที่ดูตัวที่ 3 แล้วคาโปเอล่านะครับคือค่า Special Defense สรุปว่าเท่ากันหมดทุกตัวนะครับผมอยู่ที่ 110 นั่นเองครับแต่ค่าโจมตีกับค่าป้องกันของคาโปเอล่า95 95 นะครับก็สมแล้วที่เงื่อนไขการวิวัฒนาการจากบัลกี้มาต้องให้ค่าพลังโจมตีกับป้องกันเท่ากัน วิวัฒนาการแล้ว base stat ก็ยังเท่ากันอยู่ดีนั่นเองนะแล้วก็นอกจาก Special Defense ที่มีความสูงอยู่ที่ 110 เท่าๆกันแล้วนะครับที่จริงค่า HP กับค่า Special Attack ก็เท่าๆกันด้วยนะ 50 กับ 35 นะครับซึ่งโดยองค์รวมก็เท่ากับว่าตัวบัลกี้เนี่ยเดิมทีที่มีค่า base stat ทุกอันอยู่ที่ 35 ใช่ไหมแล้วก็พอวิวัฒนาการเสร็จปุ๊บเนี่ยค่า base stat ของแต่ละตัวก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับโดยผลรวมค่า stat ก็จะ 455 เท่ากัน แล้วก็แล้วแต่ว่าเราชอบตัวไหนแล้วก็จะเอาตัวไหนไปเล่นสายไหนอีกทีหนึ่งด้วยครับก็จะประมาณนี้เกี่ยวกับเจ้าบัลกี้แล้วก็ร่างพัฒนาทั้ง 3 ตัวของมันนั่นเองครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงนะครับผมชอบเจ้าตัวไหนมากกว่ากัน หรือเวลาที่เอาไปต่อสู้นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยชอบใช้ moveset ไหนในการต่อสู้อย่างนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะ ตรงนี้ผมตลกอย่างหนึ่งนะครับคุณว่าตัวซาวามูล่าเนี่ยที่จริงมันก็สามารถใช้ท่าพวกแบบ Ice Punch Fire Punch ได้ใช่ไหมหรือกระทั่งตัวเอบิวาร่าเองมันก็สามารถใช้ High Jump Kick ได้ใช่ไหมครับสรุปว่าโปเกมอนนักเตะก็มีท่าต่อยที่รุนแรง แล้วก็โปเกมอนนักต่อยก็มีท่าเตะที่รุนแรงได้เช่นกันนั่นเองนะแหมสมกับเป็นตรรกะของโลกโปเกมอนจริงๆทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมนะครับว่าจะมีข้อมูลอื่นมาพูดคุยอะไรยังไงกันบ้างครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ